มอไซค์นำเที่ยว เสื้อเขียวนำทาง เขาอ่องทะเลหมอก อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร
คุณแม่
สวัสดีคร
เดี๋ยวัวันนี้จะไปเที่ยวเขาอ่องทะเลหมอกไป
บ โอเคค่ะ
ไปด้วยกันไหม
โอเค โอเค ไปด้วย ขับรถดีๆนะ ขอให้โชคดี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มอเตอร์ไซค์นำเที่ยวเสื้อเขียวนำทางนะครับเพจสำหรับคนรักการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะฮะ ในวันนี้ครับเราจะเดินทางไปที่เขาอ่องนะฮะที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรกันนะฮะ ก็หากพร้อมแล้วมีกุญแจเข้าเกียร์หนึ่งแล้วไปกับผมกันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แยกท่าแซะแล้วนะครับมุ่งหน้าสู่หลังสวนนะครับระยะทางในการเดินทางน่าจะใช้ประมาณสองชั่วโมงได้ครับในการเดินทางในวันนี้ครับเราก็เลือกเดินทางตั้งแต่ตีสามนะครับเพราะว่าเขาอ่องกับบ้านผมเนี่ยอยู่ไกลกันพอสมควรนะฮะแต่ว่าถ้าดูในแผนที่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะวันนี้ <laughs> ติดตามชมนะว่าเราจะไปเจอทะเลหมอกที่เขาอ่องหรือเปล่านะครับ
ว่ากันว่าการได้เห็นทะเลหมอกไม่ต่างจากการถูกหวยเลยนะครับ พวกคุณว่าจริงไหม และถ้าพูดถึงทะเลหมอกชุมพร ทุกคนส่วนใหญ่คงคิดถึงแต่ดอยตาปังกันใช่ไหมครับ แต่ที่จริงแล้วที่อำเภออื่นของจังหวัดชุมพรก็ยังมีจุดดูทะเลหมอกอีกมากมายหลายที่เลยนะครับ และจุดที่เรากำลังจะไปในทริปนี้อยู่ในอำเภอหลังสวนที่มีชื่อว่าเขาอ่อง ซึ่งเป็นจุดดูทะเลหมอกที่พี่เขียวชอบมากๆเลย และคิดว่าไปง่ายที่สุดในจังหวัดชุมพรเลยนะครับ และทริปนี้เราก็อยากให้ทุกท่านได้พบเจอความอลังการทะเลหมอกยอดมงกุฎของอำเภอหลังสวนว่าจะสวยงามขนาดไหน และเนื่องจากระยะทางจากบ้านเราที่มานี่ถือว่าไกลพอสมควร เราก็เลยต้องออกเดินทางกันตั้งแต่ตีสามเพื่อที่จะไปให้ทันดูทะเลหมอก ซึ่งไม่รู้ว่าไปแล้วจะได้เจอไหมนะครับ แต่ก็ภาวนาขอให้เจอทะเลหมอกอย่างสมใจหวังด้วยเถิดทริปนี้หากการเดินทางอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยแผนการเดินทางของเราจากร้านข้าวมันไก่ยักษ์ท่าแซะ เราจะใช้ถนนหลวงหมายเลขสี่มุ่งหน้าลงใต้ ต่อด้วยถนนหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดและเลี้ยวขวาที่โรงพยาบาลหลังสวน เข้าสู่ถนนหลวงหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หกมุ่งหน้าสู่อำเภอพะโต๊ะจนถึงโรงเรียนบ้านในกิม เราก็จะได้เห็นกับเขาอ่องแน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้ตีสามและระยะทางกว่าอีกร้อยกิโลเมตร มาเอาใจช่วยพี่เขียวกันครับ ว่าพี่เขียวจะไปทันดูทะเลหมอกหรือไม่ ไอตัวเราก็หนักซะด้วย จะให้บิดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร รถเราก็ไปไม่ไหว ถ้าไม่ทันก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับทริปนี้
ตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกปฐมพรแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสี่แยกที่สามารถจะแยกเข้าตัวอำเภอเมืองชุมพร ถ้าเลี้ยวขวามันก็จะไปจังหวัดระนองนะครับ นี่ฮะอันนี้คือแยกปฐมพรนะ เย้ยหลุม ไม่รู้ว่าจะไปทันไหมนะครับ เพราะว่ามันไกลจริงๆ <laughs> ผมตื่นแต่ตีสามแล้วเนี่ยแต่รถไม่ค่อยมีดีเนาะเช้าๆบรรยากาศดี นี่ฮะอันนี้คือแยกปฐมพรนะ ตอนนี้ถึงวัดพระใหญ่ สวีนะฮะ กลางคืนถ่ายเลยไม่ค่อยเห็นนะดูแล้วก็ทางก็มองไม่ค่อยออกกันนะบางทีผมจะไม่ขับเร็วมากนะครับเพราะว่าระยะมันจะมองไม่ไม่ชัดเลยนี่ผมเปิดสปอตไลท์ยังมองไม่ค่อยเห็นเลย ด้านขวามือนะฮะจะเป็นพระบรมธาตุสวีนะครับทรงคล้ายๆกับที่นครศรีธรรมราชนะเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับซึ่งเป็นพระบรมธาตุที่สวยงามของอำเภอสวีนะก็เดี๋ยวในทริปหน้าๆเดี๋ยวเราจะพามานะตอนเช้าๆนะ ตอนนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นจุดชมวิวป่าเขาเขียวนะครับซึ่งอยู่อำเภอสวีบ้านอ่าวมะม่วงจุดชมวิวเขาเขียวนะฮะจะเป็นจุดดูวิวดูทะเลหมอกได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเส้นทางเนี่ยมันต้องใช้รถโฟร์วิวนะไม่รู้มอไซค์ขึ้นได้ไหมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยไปนะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาลองดูนะคือตอนนี้ก็อยากเก็บสถานที่ที่มันมีหมอกเยอะๆนะของชุมพรเนี่ยแต่ก็บางทีไปไม่เจอทะเลหมอกก็เฟลกันนะ ตอนนี้เราก็ถึงแยกทุ่งตะโกแล้วนะครับด้านหน้าเรา ตีสี่ครึ่งนะฮะตอนนี้เราขับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะแยกทุ่งตะโกนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงอย่างเดียวนะครับมาเช้าๆข้อดีขับรถอากาศเย็นนะฮะข้อเสียก็คือมันไม่เห็นวิวอะไรเลย <laughs> ไม่รู้จะถ่ายยังไงเลย เมื่อกี้ดูป้ายนะครับหลังสวนอีกยี่สิบเอ็ดกิโลและตอนนี้ก็เป็นเวลาก็จะตีห้าแหละก็ไม่รีบแล้วนะเราจะขับแบบชิวๆแล้วหรือว่าต้องรีบ <laughs> ผมว่ามันมันน่าจะไม่ต้องรีบก็ได้มั้งยี่สิบเอ็ดกิโลเนี่ย ก็รู้สึกว่าปวดท้องมากครับตอนนี้แล้วก็ต้องเติมน้ำมันด้วยนะขีดแดงนะฮะน้ำมันนี่ผมไม่ได้เติมเลยนะตอนมาจากบ้านก็มีครึ่งถังนะขับจากท่าแซะมาถึงหลังสวนเนี่ยมาได้นะครึ่งถังของ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะ หรือน้องมังคุดของเรานะฮะ อ้าวนี่ถึงแยกตลาดทุเรียนแล้วนะครับเอาข้างหน้าเราก็เขาออกแล้วเดี๋ยว <laughs> ถ้าเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมแวะเติมน้ำมันก่อนแล้วก็เช็คตัวเองก่อนปวดท้องมากเลยขึ้นไปเขาอ่องปัสสาวะได้อย่างเดียวผู้ชายห้องน้ำนี่น่าจะไม่มีนะต้องไปขุดหลุมกันแล้วล่ะมั้ง <laughs> ไปตอนนี้ผมก็ถ่ายอะไรมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าขึ้นช้าเดี๋ยวก็ไม่ทันหมอกอีกเพราะมันจะถึงแล้วนะ ขอบคุณครับ แวะห้องน้ำกัน แหมขอบเยอะซะด้วยปวดท้องอีก
สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนยังไม่สุด มีใครเป็นแบบเราเปล่า ตื่นเช้าทีไรถ้าไม่ได้เอาออกนะ คือไม่อยากจะไปไหนเลยจริงๆ พอรู้ว่าระหว่างทางต้องมีหน่วยจู่โจมบุกมาแน่นอน และพี่เขียวก็เป็นแบบนี้ทุกทริปเลย ถ้าโชคดีได้เจอปั๊มดีก็สบายไป แต่ถ้าโชคร้ายไม่ทันมอง หันมาดูอีกที มีแต่น้ำไม่มีขัน ก็ตัวใครตัวมันกันละครับพี่น้อง ทางที่ดีควรพกกระดาษชำระไปในปั๊มทุกครั้งนะครับ จุดที่เราอยู่ในตอนนี้มีชื่อเรียกว่าตลาดมรกตหรือปั๊มหน้าโรงพยาบาลหลังสวน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาที่แยกพะโต๊ะหรือแยกวังตะกอ เพื่อเข้าสู่ถนนหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หก จากจุดนี้เราจะเจอสถานีเติมน้ำมันอีกหนึ่งแห่งทางซ้ายมือ เราแนะนำว่าเติมได้เติมเลยนะครับ เพราะหลังจากนี้ปั๊มน้ำมันหายากมาก ซึ่งที่ให้เติมน่ะไม่ใช่อะไรหรอกกันไว้เผื่อหลงนะครับ และอีกอย่างอย่าลืมตุนอาหารไว้ด้วยนะ เพราะหลังจากนี้ก็หายากไม่แพ้กันเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอของดีแล้ว <laughs> เราจะมาเอาหมูปิ้งกัน หมูปิ้งหมูปิ้ง ไม้เท่าไหร่ครับ เอาสิบไม้อะครับ เอาข้าวเหนียวสองนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยข้าวมันไก่ยักษ์ท่าแซะ อร่อยทุกคำ คนทำไม่เคยกิน ร้านข้าวมันไก่ยักษ์แน่นอน
โอ้ยทางเข้ามืดมากเลยครับ ดีนะครับ เมื่อกี้เราเจอร้านหมูปิ้งนะ แม่ค้าใจดีมากเลยครับ เขาแถมให้ผมตั้งไม้หนึ่งนะขอขอบคุณมากเลยนะ ก็ขอให้น้าเขากิจการรุ่งเรืองขายดิบขายดีนะครับ จากแยกพะโต๊ะไปถึงเขาอ่องนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะในแผนที่นะ ตอนนี้หลังสวนก็มีทำทางนะครับ สงสัยจะทำเชื่อมไประนองอ่ะเนาะ เราจะขับเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็ยังมืดอยู่นะครับ ตอนนี้ทำไงดีถ่ายอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย ฟังเสียงผมไปก่อน ตรงนี้ก็วิวสวยนะครับ พอรอบๆข้างเราจะเป็นทิวเขานะครับ ทิวเขายาวเลยนะ ในบางมุมก็จะมีหมาอยู่ข้างหน้าเราด้วย <laughs> โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นด้วย ตอนนี้มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับเนี่ย มีแต่หมอกนะฮะ เนี่ยไอ้น้ำเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เปิดหมวกทีนี้แบบว่าเย็นน่ะ เย็นขอบตาเย็นหมดแล้วเนี่ย เนี่ยมีแต่หมอกจริงเนี่ย มองอะไรไม่เห็นจริงครับ ตอนนี้
จากร้านหมูปิ้ง เราจะขับเข้าไปอีก สิบห้า กิโลเมตร และเนื่องจากช่วงที่เราไปมีการทำทางขยายถนนอยู่ตลอดทาง บวกกับบรรยากาศรอบๆตัวเราที่ยิ่งขับลึกเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดมากเท่านั้น แถมอากาศดีขับสบายอีกต่างหาก มีหมอกตลอดทางด้วยนะครับ จนเรามานึกได้ว่าเขาอ่องไม่น่าจะไกลได้ขนาดนี้นะ ความรู้สึกในการขับรถมันนานมาก มันนานกว่าปกติที่เคยมา แล้วก็อย่างที่คุณคิดแหละครับ ชัวร์
อากาศเย็นสบายมากเลยอะ เฮ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ขับนานแล้วนะมันเกินยี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ย มืดอีกต่างหากสองข้างทางมองอะไรก็ไม่เห็น ไม่ใช่ว่าขับขับไปไปโผล่แล้วน้องแล้วนะ <laughs> เฮ้ยมันนานมากแล้วเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันเกินแล้วมั้งเนี่ย แต่มันต้องมีปั๊มพีทีสิเนาะ โหดูดิหน้ารถนี่มีแต่ไอน้ำนะครับไอน้ำนี่รักคนมีเจ้าของนะ <laughs> ใครเกิดทันก็ ก็น่าจะเคยฟังนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาที่เหมาะจอด ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อนไม่รู้เราเลยว่า <laughs> เฮ้ยแต่มันมองอะไรไม่เห็นเลย มืดไปหมดแล้วเนี่ย เออนี่นี่นี่ที่เหมาะเหมาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่า เราอยู่ตรงไหนแล้ว เฮ้ย อู้เลยเขาออกมาเป็นยอดแล้ว <laughs> ดีนะดูแผนที่ ไม่นั้นออกประตูแน่ <laughs> เฮ้ยตายตายตายรีบเลยดุงเลยกู <laughs> ก็ว่าแล้วมันแปลกๆนี่จะไปครึ่งทางแล้วพะโต้แล้วล่ะ สิบเจ็ดนาทีครับแม่เจ้ากูขับเลยมาเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้มาขับรถเล่นชัดๆเรา <laughs> แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันนานเกินเหตุอะปั๊มพีทีแล้วมันต้องมีนะเรามองไม่เห็นปั๊มเลยอะผมสังเกตแล้วมันเฮ้ยเหมือนจะออกพะโต๊ะแล้วจริงๆอะขนาดขับช้าๆแล้วครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนะยังเลยได้อะขับเพลินจริง <laughs> แล้วภาษาชุมพรหลอยอะหลอยหลอยหลอยไม่ว่าอะไรครับจังหวัดชุมพรช่วยบอกกันด้วยนะครับไปครับมอเตอร์ไซค์นำเที่ยวเสื้อเขียวนำทาง
ยี่สิบนาทีผ่านไป
เลยอีกแล้วครับเลยอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยย้อนกลับเข้าไป เฮ้ยมองไม่เห็นจริงอะบ้านนายกิมอะ เจอปั๊มแล้วฮะอ๋อนี่ไงซอยนี้ซอยนี้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ โอเคถูกเขาอองอยู่ไม่ไกลนะเดี๋ยวด้านหน้าเราจะมีสามแยกนะครับเป็นสามแยกต้นหมากนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เจอแล้วเจอป้ายแล้วข้างหน้าเลี้ยวซ้ายถึงแล้วเขาอ่องนะฮะโอเคปิดได้เลยสิริขอบคุณนะสิริเออเธอช่างน่ารักก็เวลาอย่างเงี้ยเรารอดพ้นเธอเลยเนี่ย ดีนะเคยมาบ้างอย่างน้อยเราก็มาถึงเว้ย <laughs> ไม่นั้นหลง โน่นเขาอ่องเราอยู่ข้างหน้านะโอ้ตอนนี้ หมอกแบบว่าฟุ้งจนแบบว่าเยอะมากฮะ ขอให้เจอทะเลหมอกเถอะนะครับสาธุ ไปครับไป เส้นทาง เหมือนการเดินทางไปเขาเรดาร์นะเขาอ่อง นี่ฮะมันจะมาสิ้นสุดที่ปลายทางนี้นะก็ให้เราเลี้ยวขวานะข้างๆจะมีทางกั้นอยู่นะจะมีบ้านคนนะหลังสุดท้ายนะครับตรงนี้หลังจากนี้จะเป็นเส้นทางยาวๆเลย
ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เขาอ่องมาได้เฉพาะมอไซค์เดินหรือปั่นจักรยานเท่านั้นนะครับใครที่มารถยนต์จะต้องจอดรถไว้ที่บ้านด้านล่างตีนเขานะครับเพราะตรงนี้จะมีประตูกั้นอยู่ทำให้เราไม่สามารถนำรถยนต์ขึ้นไปได้แต่เราก็สามารถเดินขึ้นมาได้อยู่ด้วยระยะทาง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร บนถนนลาดยางมะตอยที่ยาวไปถึงบนยอดสูงสุดของเขาอ่อง ทำให้ที่นี่เป็นจุดดูทะเลหมอกที่ไปง่ายที่สุดในจังหวัดชุมพรเลยนะครับ และเนื่องจากเราเป็นคนรักสุขภาพระยะทางแค่นี้พี่เขียวก็เลือกที่จะขับรถไปดีกว่านะครับทุกคน ใครจะเดินก็เดินไปเถอะครับ แต่พี่เขียวไม่เดินแน่นอน
แดดเริ่มมาแล้วครับ อากาศดีมากครับวันนี้ อยู่ยาววันนี้นั่งกันยาวเลย นี่ด้านซ้ายมือแดดยามเช้า เห็นไหมเห็นไหมแดดยามเช้าครับ เฮ้ยเริ่มสวยแล้วโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โหดีใจอ่ะ เฮ้ยมาเจอครั้งนี้คุ้มค่าคุ้มค่าจริง คุ้มค่ารถด้วย <laughs> เกียร์หนึ่งซัดยาวครับตอนนี้โอ้โหตื่นเต้นชอบ คือผมเคยมาแล้วผมไม่เจอหมอกนะผมก็เลยแบบว่ากลัวกลัวมาแล้วไม่เจอไงใครที่จะมาก็เช็คดูดีครับเขาอ่องนี่เป็นจุดดูหมอกปราบเซียนเหมือนกันนะบางวันก็เจอบางวันก็ไม่เจอซึ่งวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมวัดดวงกันครับ อ๋อข้างหน้าน่าจะถึงแล้วนะ จุดสังเกตง่ายๆก็คือจะมีขอบปูนอ่านี่ไงมีขอบปูน ห้ามใช้แต่นะครับ กลืนน้ำลายนะขึ้นเขา ปรับอากาศในหู กลืนน้ำลายก่อน
หลังจากการเดินทาง สาม ชั่วโมง หลง สอง ครั้ง เข้าห้องน้ำ สอง รอบ กับระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ในที่สุดพี่เขียวก็มาถึงแล้วนะครับ ยอดเขาอ่อง อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ในวันที่มีหมอก แต่เป็นหมอกที่อยู่ไกลไปหน่อยนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะเรามาตั้ง สาม ครั้งแล้ว พี่เขียวก็ไม่เคยได้เจอทะเลหมอกเขาอ่องเลยสักครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็ถือว่าดีที่สุดใน สาม ครั้งแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่อย่างที่หวัง แต่แค่นี้เราเองก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ นี่แหละนะ เขาถึงว่าการได้เจอทะเลหมอกแบบสวยๆ มันก็ไม่ต่างจากการที่เราได้ถูกหวยเลขท้ายสองตัวเลย พวกคุณว่าจริงไหมครับ
เฮ้ยแจ่มว่ะ นี่มามันต้องอย่างนี้ต้องมาเจอวิวอย่างนี้ คุ้มคุ้ม ก็ยังดีได้เจอเนาะ หมอกมันไปทางนู้นแล้วอะ วันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังครับเราเจอทะเลหมอก สวยมากครับหมอกมันไปทางนู้นแล้วนะ ต้องรออากาศเช้ากว่านี้นะ เดี๋ยวเราจะเห็นวิว เปียกหมดแล้วเนี่ยกล้อง น้ำค้างเต็มหมดเลย
ทีแรกเราว่าจะพาทุกท่านเดินสำรวจชมดูบริเวณด้านบนเขาอ่องว่ามีอะไรบ้าง เพราะดูๆแล้วทิศทางของทะเลหมอกคงจะไปทางตัวอำเภอเมืองพะโต๊ะหมดแล้ว และในใจก็คิดว่าทริปนี้คงจะได้เห็นบรรยากาศฟินๆของทะเลหมอกบนยอดเขาอ่องแค่นี้แล้วแหละ ก็เลยไม่คิดอะไรมาก แต่แล้วพวกคุณเชื่อไหมครับ ในไม่กี่อึดใจต่อมา เมื่อลมเปลี่ยนทิศบรรยากาศรอบๆเขาอ่องแห่งนี้ก็ได้ตื่นโชว์ความยิ่งใหญ่อลังการ แบบจัดเต็มอย่างที่เราเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะครับทุกคน ยกให้เป็น The Best ของอำเภอหลังสวนเลยทีเดียว สุดๆไปเลยครับเขาอ่อง สุดจริงๆครับ ว้าวมากๆ หลังจากม่านหมอกจืดจางลง แสงอาทิตย์ก็สาดส่องที่เขาอ่อง ก็ค่อยๆเผยความงามให้เราเห็นเต็มสองตา พวกคุณเชื่อไหม สำหรับเราทริปนี้โคตรฟินเลยครับทุกคน คือณเวลานี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เราไม่อยากไปไหนหรือทำอะไรเลยนะ เข้าใจคำว่าอยากนั่งเปื่อยๆ ปล่อยกายปล่อยใจไปวันๆไหมครับทุกคน อารมณ์พี่เขียวตอนเนี้ยกำลังเป็นแบบนั้นเลยจริงๆ โดยที่ในหัวเราแทบไม่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรเลย รู้สึกแบบอยากปล่อยวางกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แบบว่าโล่งมากๆ ให้พี่เขียวนั่งทั้งวันยังได้ บอกเลย และวันนี้ แทบไม่มีคนด้วยนะครับ ซึ่งแปลว่าพี่เขียวจะนั่งตรงไหนถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องไปบดบังทิวทัศน์ของคนอื่นเลย มีความสุขจริงๆครับ ผมนี่หลงรักเขาอ่องมากๆเลยนะทริปนี้
เฮ้ยยังสวยอ่ะ เริ่มเป็นเห็นทะเลหมอกแล้วทะเลหมอก <laughs> วิวดี <laughs> บรรยากาศแจ่ม นั่งกันยาวอะ คุ้มมากเลยครั้งเนี้ย คือขึ้นมาก็ไม่อยากกินอะไรเลยหายเหนื่อยจริงๆนะ อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นจังเลย นั่งได้ทั้งวัน คนไม่ค่อยมีด้วย
และระหว่างที่เรากำลังนั่งชมวิวอยู่ เราได้มีโอกาสสนทนากับพี่ๆ ที่ขึ้นมาสัมผัสหมอกฟินๆยามเช้าเหมือนกับเรา พี่ทั้งสองท่านมีชื่อว่าพี่โม่กับพี่ปานะครับ โดยเรามารู้ในภายหลังว่าบ้านพี่ๆทั้งสองท่านอยู่แค่ด้านล่างทางขึ้นเขาอ่องนี่เอง เราก็เลยได้มีโอกาสสอบถามว่าทำไมสถานที่นี้ถึงมีชื่อเรียกว่าเขาอ่อง ซึ่งพี่โม่กับพี่ปาก็บอกเราว่าในอดีตที่นี่มีชื่อเรียกว่าเขาหน้าราดต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทางราชการคิดจะจัดตั้งสถานีทวนสัญญาณ โดยให้ทางกรมทหารช่างราชบุรีมาทำทางขึ้นเขาจนสำเร็จ และให้ตั้งชื่อใหม่ว่าเขาอ่องนับแต่นั้นเป็นต้นมา และต่อมาบริษัท ที โอ ที ได้สัมปทานต่อสัญญามาจนถึงปัจจุบันนี้ และด้วยที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวสุดอันซีน สามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้ในที่เดียวกัน บวกกับบางวันที่อากาศพอเหมาะ ภายหลังจึงทำให้เกิดจุดดูทะเลหมอกที่สวยและไปง่ายที่สุดในอำเภอหลังสวน ทำให้ทุกวันนี้เขาอ่องก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดดูทะเลหมอกที่ดีที่สุดในจังหวัดชุมพรเลยนะครับ ซึ่งช่วงที่จะได้เจอทะเลหมอกแบบสวยๆ ควรจะมาช่วงหน้าฝนถึงฤดูหนาวนะครับ และต้องมาตั้งแต่ตีห้าจนถึงสิบโมงเช้า ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เจอทะเลหมอกเขาอ่องแบบจัดเต็มเหมือนกับพี่เขียวมากที่สุด และเนื่องด้วยปัจจุบันนี้สถานที่ด้านบนยังอยู่ในความควบคุมของบริษัท ที โอ ที จึงทำให้ช่วงทางขึ้นเขายังมีรั้วกั้นเปิดปิดอยู่นะครับ แต่ทุกคนก็ยังขึ้นไปได้ด้วยการเดินหรือนั่งมอไซค์ขึ้นไปได้นะครับ และพี่โมก็บอกว่าถ้าจะมานอนกลางเต็นท์แบบสะดวกสบายและปลอดภัย ก็สามารถมาติดต่อลานกางเต็นท์ที่บ้านด้านล่างเขาได้เลย ซึ่งเป็นบ้านของพี่โมเอง ส่วนค่าใช้จ่ายก็ลองติดต่อพี่เขาดูอีกทีนะครับ เผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนบ้านไกล และอยากมาสัมผัสทะเลหมอกตอนเช้าๆ แต่ไม่อยากเหนื่อยจากการรีบขับรถมาแต่เช้านะ เผื่อมีสาวๆและเด็กๆมาด้วย อาจจะไม่สะดวกที่จะนอนด้านบน ซึ่งไม่มีห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลย เพราะอาจจะลำบากได้ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเขาอ่องกันเยอะๆนะครับ เผื่ออนาคตทางราชการเห็นคนมาเที่ยวเยอะๆ ก็อาจจะมาสร้างห้องน้ำไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็ได้นะครับ ผมว่ามันอาจจะเป็นห้องน้ำที่สูงที่สุดในอำเภอหลังสวนก็เป็นได้ และเมื่อคนมาเที่ยวเยอะๆ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะได้มีอาชีพกระจายรายได้สู่ชุมชนต่อไปด้วยนะครับ พี่เขียวว่ามันเป็นเรื่องดีเลยนะ ที่เราจะโปรโมทการท่องเที่ยวให้คนอื่นภายนอกได้รู้ว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ สุดท้ายนี้พี่โม่ขอฝากถึงทุกท่านที่คิดจะมาเขาอ่อง ว่าควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ
ถ้าใครจะมาพี่ฝากอะไรได้ไหม
ขอเรื่องเดียวครับ ความสะอาดเสียงมอเตอร์ไซค์เบิ้ลรถทางขึ้นศาลเขาเพราะว่ามีเด็กอ่อนอยู่ข้างล่างแต่สำคัญที่สุดก็คือความสะอาดครับธรรมชาติ
ครับ ครับ อืมครับ
ตรงนั้นแหละครับ อย่างเดียว <laughs> ห่วงเรื่องความสะอาดอย่างเดียวเพราะเราก็ชุมชนก็ต้องคอยขึ้นมาเก็บคอยมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับอืม
จะมากางเต็นท์มาอะไรก็ดูแลเรื่องความสะอาดให้สักหน่อยแค่นั้นโอเคครับเดี๋ยวผมลงก่อนพอดีเดี๋ยวไปธุระตลาด <laughs> ครับครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ฮะบ๊ายบายครับ นี่พี่เขาวิ่งลงนะ ส่วนเรามาดูหมอกหลายๆจุด
และเราก็มาเดินสำรวจกันต่อ ที่ด้านบนสถานีส่งสัญญาเขาอ่อง โดยการเดินเลียบกำแพงรั้ว วนดูรอบๆสถานีว่าแต่ละด้านจะมีมุมสวยๆแบบไหนบ้าง และเท่าที่เราดูฝั่งด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นวิวฝั่งอำเภอพะโต๊ะ เป็นจุดดูวิวที่สวยที่สุดแล้วครับ เพราะไม่มีอะไรมาบดบัง จึงสามารถมองวิวได้กว้าง และถ่ายภาพได้ดีที่สุดบนยอดเขาอ่องแล้วล่ะครับ
อ๋อนี่เดินได้รอบเลยมุมไหนก็สวย สวยมากเลยอ่ะโอ้อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นนะ เดินได้รอบๆเลยครับ นั่งกันยาวครับยันเที่ยงอ่ะนั่งยันเที่ยงแหละของกินเราพร้อมเออแต่ห้องน้ำไม่พร้อมอ่ะเสียอย่างเดียวเนี่ย ปวดท้องไม่รู้จะเข้าห้องน้ำไหนเลยนะ
และบริเวณด้านบน เราว่ากางเต็นท์ได้หลายเต็นท์อยู่นะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ ถ้าใครปวดหนักก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะไม่มีห้องน้ำ แต่ที่จริงมันก็มีนะครับ แค่เราเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันติดแค่กำแพงรั้วลวดหนามนั่นเอง แต่ถึงเข้าไปได้ก็คงไม่น่าใช้หรอก ดูจากภายนอกแล้ว ซึ่งเป็นข้อเสียอย่างเดียวของที่นี่เลยนะครับทุกคน แต่โดยรวมๆแล้ว ถ้าคุณไม่ใช่สายชิลแบบเรา มาถ่ายภาพแล้วก็ไป คงไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เราเดินรอบเขาอ่องประมาณ ห้า นาทีได้ และเนื่องจากหมอกยังไม่สลาย วิวธรรมชาติยังอยู่ครบ ซึ่งโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โอกาสที่จะได้นั่งดูทะเลหมอก โดยที่ไม่มีใครมารบกวน และวันนี้ตอนนี้ก็เหมือนพี่เขียวปิดเขาเหมาคนเดียวเลยนะครับทุกคน มันเป็นช่วงเวลาที่ฟินมากๆสำหรับพี่เขียว อยากจะจินตนาการให้บ้านตัวเองอยู่บนนี้จริงๆเลยนะครับ และไม่รู้ใครเป็นแบบเราไหม เวลาได้มาเที่ยวคนเดียว ถ้าถูกใจตรงไหนก็นั่งตรงนั้นได้ทั้งวันเลย ซึ่งตอนนี้พี่เขียวก็ได้เจอที่เหมาะๆแล้วนะครับ เพื่อที่เราจะได้นั่งดูทะเลหมอกกันแบบยาวๆ พร้อมด้วยมือซ้ายกำข้าวเหนียว มือขวาถือหมูปิ้ง และอีกชิ้นที่เรากำลังเคี้ยวอยู่ในปาก กับสายตาที่กำลังดูทะเลหมอกอย่างอิ่มอกอิ่มใจ เราคงไม่มีคำไหนที่จะพูดได้นอกจากคำว่าอาหารหลักสิบ วิวหลักล้านแล้วล่ะครับทุกคน เราสัญญาเลยนะว่าที่เขาอ่องพี่เขียวต้องมาซ้ำอีกแน่นอนครับ อย่าลืมหาความสุขให้กับตัวเอง อย่าลืมทำในสิ่งที่เราสบายใจ และก็อย่าลืมหาเงินไว้เที่ยวด้วยนะครับทุกคน และสำหรับใครที่ผ่านชุมพรช่วงอำเภอท่าแซะ หากหาห้องน้ำอยู่ อย่าลืมแวะอุดหนุนร้านข้าวมันไก่ยักษ์ท่าแซะ ซึ่งเป็นร้านเล็กๆริมถนนของแม่เราเอง เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปท่องเที่ยวในครั้งต่อๆไปนะครับ อย่าลืมพกยาธาตุน้ำขาวมาด้วยนะครับ ทางร้านเราไม่มีขายนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราพี่เขียวคนนี้ แล้วเข้าเกียร์ไปด้วยกันนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้เวลาให้มีค่า เพราะชีวิตเราออกแบบเองได้นะครับ